สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมก็วันนี้ผมก็เลื่อนเฟซไปเจอ จริงๆมันผ่านประมาณ สามวันนะครับ มันผ่านมาประมาณสามวันละ ผมก็สงสัยอยู่ว่า ยุคเรานี้ มันยังมีการ เหยียดเพศกันอยู่อีกแล้วครับ มันเป็นข่าวข่าวหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่อง เพจอีจันนะครับ ที่ใช้เป็นสาวประเภทสองลงพื้นที่คดีเมียฆ่าหันศพผัวที่อยุธยานะครับ มันก็จะมี คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง ที่มันแบบ ผมว่ามันไม่ควรนะครับ บางทีมันไม่ควร ใช้คำแบบนั้นนะครับ ทุกคนรู้ผมว่า ใครที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้นะ มันเป็นยังไง ก็ มันไม่ควรเหยียดเพศแล้วนะครับ ยุค ยุคนี้นะ เพราะว่ายุคมันเป็นความหลากหลายทางเพศ แล้วก็ แฟนผมก็เป็นสาวประเภทสองนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยจะโอเคครับ พวกคอมเมนต์แบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ใครจะมีอะไรที่แบบคุณไม่ชอบได้เว้ย มึงไม่ชอบ มึงไม่ชอบคนที่ ไม่ผิด เอ้ย คนที่ผิดเพศได้เว้ย มึงไม่ชอบได้เว้ย แต่มึงอย่ามา เสือกแสดงความคิดเห็นลงในโซเชียล เพราะว่ามันเป็นสถานที่สาธารณะ มันไม่ใช่ของมึงคนเดียว เข้าใจนะ มันไม่ใช่ของมึงคนเดียวเว้ย แล้วมึงมาทำแบบเนี้ย มัน มัน มันไม่ถูก มึงเอาไปพูดคนเดียวได้เว้ย เนี่ย แบบที่กูพูดเนี่ย อยู่หน้ากล้องเนี่ย มึงบันทึกลงวิดีโอเลย เก็บไว้ดูคนเดียว เข้าใจ เข้าใจ มัน ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เผื่อใครที่แบบ เออ ไม่ชอบก็ เรื่องของมึงนะครับ คนที่เขามีความหลากหลายทางเพศหรือพวก แอล จี บี ที นะ เขาก็เป็นคนเหมือนมึงนะครับ เขามีสมอง บางทีเขาฉลาดกว่ามึงอีกเยอะนะครับ และไม่ต้องมาใช้ตรรกะป่วยๆอะไรแบบนี้นะ ไม่ต้องมาเสือกคอมเมนต์ อะไรที่มันแบบ ไม่ดี ที่เกี่ยวกับการเหยียดเพศหรือบูลลี่ คนที่เขาไม่ใช่เป็นเพศตั้งแต่เกิด ไม่ใช่ตามเพศสภาพ นะครับ ก็ เก็บไว้ไปเล่าให้พ่อให้แม่ฟังนะครับ เข้าใจนะ ผมขอให้ ไอ้เรื่องผิด ไอ้ที่บูลลี่เรื่องเพศ มันจบครับ แค่นี้ อยากให้มองเรื่องความหลากหลายทางเพศมากกว่า โอเคนะ เข้าใจนะครับ บ๊ายบาย